สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันพุธที่ 17 เมษายนนี้ กลับเข้าสู่โหมดทำงาน ตั้งแต่วันศุกร์ราคามีการปรับตัวขึ้นไปสูงมาก แล้วก็ทิ้งจากจุดสูงสุดหล่นลงมาเลย100 เหรียญ ท่ามกลางข่าวที่ตะวันออกกลางจะมีการรบพุ่งกัน อิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน อิหร่านเจ้าขึ้นอิสราเอลจะอยู่แบบเนี้ย ถ้าดูจากข่าวไทยนะครับ โอ้ อันนี้ไม่พาดพิงแล้วกัน ผมเริ่มเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับเช้านี้นะครับ จะไปต่อไหมเนี่ย กองทุน SPDR นะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 12 เนี่ย ภาพรวมล่วงมา 100 เหรียญใช่ไหมครับ ขายออก 4.03 ตัน เปิดตลาดมาวันจันทร์ ซื้อเข้า 1.73 ตัน และเมื่อคืนล่าสุดเลยนะครับ ซื้อเข้าอีก 1.73 ตันนะครับ นี่คือล่าสุดแล้วครับ ขายทีขายหนัก ซื้อทีละแค่นี้ครับ แต่ว่าซื้อติดๆกันด้วยนะ ภาพรวมก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ถือว่าแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะมากนักนะครับ จากจุดที่ขายออกและราคาที่ซื้อเข้า มาดูต่อนะ คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตัวเดียวครับ ตอน 3 ทุ่มครึ่ง นั่นคือ Crude Oil Inventory หรือสต็อกน้ำมันดิบ ท่ามกลางข่าวที่มันจะขยายหรือไม่ขยายยังไม่รู้นะ อันนี้นอกเรื่องให้นิดนึง ถ้าเราไปดูข่าวเมืองนอก CNN CNBC Bloomberg Reuters พี่ไม่ต้องรีบเชื่อผมนะ พี่ลองไปอ่านดูก่อน เมืองนอกเขาจะให้ข่าวคล้ายๆกันว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่หนุนอิสราเอล ไม่อยากให้สงครามมันบานปลาย หลายข่าว หลายสำนักข่าวต่างประเทศ พยายามจะออกข่าวสื่อไปถึงว่า พยายามจะยับยั้งชะลอการโจมตีของอิสราเอลที่จะไปโจมตีอิหร่านนะครับ คือเมืองนอกจะมีข่าวแบบเนี้ย แต่พอก็มาอ่านข่าวพวกนี้อันนี้ผมเรียนก่อนนะ ผมไม่ได้พาดพิงสำนักไหนนะ แต่พี่ไม่ต้องรีบเชื่อผม พี่ลองไปเปิด YouTube ดูก็ได้ ช่องไหนก็ได้ครับ อิสราเอลจะโจมตีอิหร่านแน่นอน สงครามจะบานปลาย ราคาทองจะเพิ่มขึ้น น้ำมันจะขึ้น อันเนี้ย ประมาณเนี้ย แทบทุกช่องเลย ผมอ่านเนี่ย ไอ้นี่เสพข่าวก็งงเหมือนกันนะ ยังไงวะเนี่ย อ่ะ มาดูกันดีกว่า ถ้าหากว่ามันจะบานปลายใช่ไหม ตัวเลขเดิม 5.8 million เสพข่าวยังมีสตินะครับ เรียนก่อน คาดว่าจะออกมาที่ 1.6 million อย่างเงี้ย คาดการส่งผลบวกต่อทอง ตัวเดียวเนี่ยน่าจะจบแล้ว 3 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มมีการแถลงจากดร.แอนดรูว์ ไบเล่นะครับ เป็นผู้ว่าธนาคารกลางอังกฤษนะครับ เราก็จะบอกแต่ว่าคนไหนมีอิทธิพลต่อราคาการซื้อขายนะ อย่างเงี้ยมีอิทธิพล ตอนตี 1ก็มีนะครับ ECB President นะครับ คุณคริสเตียนลากาดท่านก็จะออกมาแถลง ท่านนี้เป็นประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับ แล้วก็จะมีรายงาน Big Book นะครับ หรือรายงานสรุปสภาวะเศรษฐกิจ ตอน โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นอีกวันละมั้งเนี่ย ตี 4กว่าเนี่ย คุณลอเรตตาเมสเตอร์นะครับ ท่านก็จะออกมาให้ความเห็นด้วย แล้วก็คุณมิเชลโบแมน ผมเล่าข่าวนิดนึงสำหรับในเรื่องของประธานเฟด คือตอนนี้ในวันที่เราหยุดกันมีการแถลง ถ้าก็จะไม่ผิดนะ เมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ย พอดีเมื่อเช้าตื่นเช้า นั่งไล่อ่านข่าวย้อนหลัง เพราะว่าในช่วงวันหยุด ผมไม่ได้ดูเลยพี่สารภาพเลย ไม่ได้ดูไม่ได้อ่านไม่ได้จับไม่ได้อะไรอ่ะ เพราะผมแยกระหว่าง อยากทำกับต้องทำออกชัดเจนมาก ในการทำงานนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าหากว่าถึงช่วงหยุดแล้วผมไม่หยุดนะ ผมรู้ตัวถ้าผมทำงานนะผมจะทำจนสุดทางเลยพี่ คือถ้าไม่เริ่มทำก็คือไม่ทำแต่ถ้าทำทำทั้งวัน งั้นไม่ทำดีกว่า อยู่กับที่บ้านดีกว่านะ กินนอนสวดมนต์นะมีแค่นั้นแหละ ชีวิต อ่ะ มาดูต่อข่าวที่ก๊อฟได้เช็คมาจากคุณเจอโรม พาวเวล ท่านมีการให้ความเห็นว่า การจ้างงานน่ะตอนนี้ยังขยายตัวอย่างแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับ แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสที่จะลดลง อันนี้สำคัญนะพี่ เพราะต่อไปนี้พี่จะได้ยิน ประธานเฟดสาขาแต่ละท่านจะพูดในเวนี้เกือบแทบทั้งนั้นเลย นั่นคือ เรายังไม่แน่ใจว่าการที่เงินเฟ้อปรับลดลงเนี่ยจะมีโอกาสปรับลดลงต่อเนื่องที่จะเข้าแผน ว่าจะปรับลดลงสู่ระดับ 2% จริงหรือเปล่า นี่เป็นเหตุผลตัวหนึ่งที่ทางประธานเฟด นะครับ คุณเจอโรม พาวเวล และประธานเฟดสาขาหลาย ๆ ท่าน ออกมาให้ความเห็นว่าในเมื่อตัวเลขเงินเฟ้อที่ ยังไม่รู้ว่าจะชัวร์หรือไม่ชัวร์เนี่ย เลยจะทำการคงอัตราดอกเบี้ย นี่คือข่าวที่ส่งผลลบต่อทอง ประมาณนี้แหละ อ่ะมาไปดูต่อนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่า เอ้ย กี่โมงเนี่ย ดูดิ พูดเพลินเลย อุ้ย 7:40 กว่าแล้วนี่ เมื่อวันศุกร์มีการปรับราคาถึง 25 ครั้ง คือโคตรเยอะเลยนะ 25 ครั้งเนี่ย จาก 41,100 กว่าบาทอะนะครับ ขึ้นมาถึง 41,350 400 วันเสาร์เปิดมา ลดลงเหลือ 40,750 นะครับ ก็มันขึ้นไป100 เหรียญ จากข่าวที่ว่ามันจะตีกันสงครามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่พอวัดทางเทคนิคแล้ว มัน 261.8% ไม่ลงไม่ได้แล้ว มันไม่ลงไม่ได้ มันต้องพักอะแต่พักลึกไม่ลึกอันนี้ไม่รู้ แต่พี่ลงทีเดียว100 เหรียญนะครับ พูดง่ายๆ อันนี้ถือว่าเล่าสู่กันฟัง ถ้าหลุดต่ำกว่าเท่าไหร่อ่ะ 2,000 2,000 เท่าไหร่ 320 เป็นเรื่องแล้วพี่บอกให้ ถ้าหลุดนะ ไอ้ที่ขึ้นมานี่คือจบเกมเลย แต่มันไม่หลุดเขา low ประมาณ 2,324 แล้วก็สะบัดกลับเลย ท่ามกลางข่าวที่ว่า เขาจะรบพุ่งกันอิหร่านจะเอาคืน อิสราเอลจะตีกันนะพี่เนี่ยตามท่ามกลางข่าวนี้เลยร่วงซะ100 เหรียญ อีกวันมาข่าวเริ่มเงียบ เริ่มมาอีกแล้ว มันน่าจะตีกันเพิ่มวิ่งขึ้น อันนี้ตอบไม่ได้นะ ผมไม่ได้สายเสพข่าวจ้าขนาดนั้นนะ เอามาเล่าให้ฟังดีกว่า มาต่อนะครับ แล้วเช้านี้แหละเนี่ยรวบไปเลยแล้วกัน เช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยปิดที่ 41,200 เนี่ย spot gold 2,372.5 เป็นราคาปิด เช้านี้ 2,380 กว่าแล้วนะครับ ขึ้นมาเอาง่ายๆ 10 เหรียญก็ได้ ถ้าขึ้นมา 10 เหรียญ พี่ว่ามันจะอยู่ 200เหรอ ผมให้เลย100ผมให้ขึ้นมาเลย 41,300 เช้านี้ต้องมี อย่างน้อยนะ เอามาดูบาท ค่าเงินบาท 36.65 spot gold ปรับตัวขึ้น เช้านี้ขึ้นนะ แต่ค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ 36.6 เท่าไหร่6 68 69 ประมาณเนี้ย นอกจาก spot gold ปรับตัวขึ้นแล้วพี่บาทอ่อนด้วย พี่ว่ามันจะลงอ่ะ ผมให้ขึ้นอย่างน้อยเช้าเนี้ย100ให้บาทที่อ่อนด้วย spot gold ให้ก่อนเลย100บาทที่อ่อนค่านะ เอาแค่เท่าเดิมเนี่ยผมให้เลย50 บาท เพียงแต่ว่าบาทมันอ่อนด้วยตอนเนี้ย เช้านี้ปรับขึ้นอย่างน้อยไม่150ก็200เป็นความเห็นส่วนตัวเลย เช้าเนี้ยผมมาเล่าให้พี่ฟังเพื่อให้พี่ได้คิดตาม และทำตามในอย่างที่น้องเล่าให้ฟัง นี่เป็นวิธีคิด พี่จะอยู่รอดในตลาดได้ จากการที่พี่สามารถทำเองเป็น ไม่ได้เชื่อใคร ไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมด้วย เข้าสู่เนื้อหา ในเมื่อค่าเงินบาทเช้านี้ 36.69 พี่ดูดิ จะลงเหรอโอ้ยไม่ลงหรอก บอกเลย spot gold ปรับตัวขึ้นบาทอ่อนเนี่ย 3669 กราฟไม่หลอกนะครับ ชุดนี้พูดแบบง่าย การเคลื่อนที่ของค่าเงินบาทเป็น invert head and shoulder pattern หรือ pattern ปรับตัวขึ้นพูดได้ง่ายบาทยังมีโอกาสจะอ่อนค่าสูงกว่านี้อีกในตอนนี้ เอาอย่างนี้แล้วแท่งมันจะลงแล้วก๊อฟเนี่ย มีวิธีเช็คแล้วก็เช็คจากช่วง neckline ช่วงเนี้ยลากเลยสัมผัสฟึบเราจะเห็นว่าราคามีการเบรกเส้น neckline ขึ้นมาแล้วพักตัวลง การพักตัวลงเราจะรู้ว่าลึกไม่ลึกเราจะทำการวัด Fibonacci แบบ retracement ทางสมการตัวเลขเราจะเห็นว่าหล่นลงมาพักได้ที่ 36.31 ไม่หลุด 36 บาท แสดงว่า 36.02 เป็นตัวตั้งต้นแล้วครับ ถ้าไม่หลุดบาทจะอ่อนไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่ spot gold ปรับตัวลงหรือปรับตัวขึ้นนะ ถ้า spot gold ปรับตัวลงบาทอ่อนค่าลงไม่ลึก ไม่ลึก แต่ถ้า spot gold ปรับตัวขึ้นบาทอ่อนค่า โอ้โห เดี๋ยวดูเช้านี้ก็ได้เนี่ย 36.69 อ่ะ ไม่ 150 ก็ 200ละจริงๆ เพราะ spot gold ปรับขึ้นมาแล้วนี่ มีแค่นี้แหละ เอาเล่ายังไม่จบ ประเด็นคือ 36.56 เนี่ยจะหลุดไหมเนี่ย อันเนี้ยถ้าไม่หลุดนะ มีแนวต้าน 36.88 และ 37.25 ครับ แนวโน้มบาทอ่อนนะครับพี่ เรียนก่อน ฉะนั้นราคาทองคำแท่ง เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่าขึ้นนะ ส่วนตัวเลย มาดูต่อ ตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อตลาดในสภาวะนี้ด้วย เห็นว่าหยุดหลายวันเอานี้มาให้ดู พี่จะเห็นเลยว่า โอ้ dollar index นี่ เคลื่อนที่คล้ายกันเลยนะ อันนี้เป็นแท่งละ 4 ชั่วโมง เราจะเห็นเลย มีการปรับตัวลงไอ้ impulse เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับตอนนี้นะ วันนี้คุยง่ายๆ เบาๆก่อนนะครับ เพิ่งจะเริ่มวันแรก ปรับตัวลงแล้วเด้งแล้วลง เป็นซิกแซก1ชุด ขึ้นแล้วพักแล้วขึ้น เป็นซิกแซก2ชุด ประกบเข้าหากันเป็น invert Head and shoulder pattern หรือ pattern ปรับตัวขึ้น สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือเราก็ตีเส้น trend line ผ่าน neck line เหมือนกัน สิ่งที่เราเห็นคือเราจะเห็นว่า dollar index เนี่ยหล่นลงมาประมาณ 102 ไม่ได้หลุดขึ้นแล้วพักตั้งฐาน 103 พี่ดูวันนี้เราหยุดไปกี่วันเอง นี่ 106 แล้วนะ ประเด็นคือ เอ้า dollar index อะปรับไปถึงเบรก104 105 ขึ้นมา 106 แบบนี้ไม่เห็น spot มันจะร่วงเลยน้องก๊อฟมันไป action กับบาทไงถ้าไม่ส่งผลต่อ spot ไปบาทอยู่แล้วครับ พี่ดูนะครับ dollar index แข็งค่าต้องส่งผลยังไงกับบาทครับ บาทต้องอ่อนครับพี่ บาทบ้านเราไม่แข็งเลยนะ บาทอ่อนไปเนี่ยไอ้นี่แหละ ตัวแปรนี่แหละสารตั้งต้นเลย ที่ทำให้ค่าเงินบาทบ้านเราเนี่ยไม่ยุบเลย ตัวนี้ครับในเมื่อรู้แล้ว คือสิ่งที่ทุกคนเรียนรู้คือ เอ้า dollar index เนี่ยมันปรับตัวขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ย spot ต้องร่วง มันก็ร่วงระดับหนึ่งอ่ะ มันอยู่ที่ว่าตลาดไปให้ความ มันไป action โผล่ที่อันไหนมากกว่า spot หรือค่าเงินบาท แต่สิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมตอนนี้เลยคือค่าเงินบาท อ่อนไม่แข็งไม่ยุบเลย นี่ไงตัวนี้แหละครับพี่ ประเด็นคือแล้วเนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วน้องเนี่ย แล้วมันมีโอกาสจะพักจะยุบอะไรจะส่งผลอะไรบ้าง ในชุดนี้นะครับ 106.26 นี่แทบไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งมันใกล้มาก ผมให้เลย 107.03 เป็นแนวต้านที่เบรกไม่ได้ ถ้าเบรก 107.03 มันขึ้นมาจากไหน เขาลงมาจากไหนดีวะ ไอ้110 กว่า เขาจะวิ่งไปนู่นเลยนะพี่ อยู่ที่เบรกหรือไม่เบรกถ้าเบรกไปถึงระดับนั้นนะจะมากจะน้อยต้องส่งผลลบต่อ spot นะผมเรียนก่อน อ่ะก็มีเท่านี้แหละ เอ้ยยังไม่จบ อันนี้เป็น XAU ครับ ใน time frame แท่งละ1ชั่วโมงขออนุญาตเล่าดีกว่านะ พี่จะเห็นเลย ราคาปรับตัวขึ้นท่ามกลางข่าว ในวันศุกร์นะครับ เต็มเลยพี่วันศุกร์นี้ผมเห็นเนี่ยในมือถือผมเนี่ยข้อความแต่ละอันเนี่ย จริงหรือเปล่าคะที่อิหร่านจะรบกันผมเล่าดีกว่าดูในเวลาได้เหลือ พี่จำในช่วงก่อนหน้านี้ที่มีผู้นำอิหร่านนายพลนะครับที่ในยุคของคุณโดนัลด์ทรัมป์ แล้วโดนโดรนนะครับ ถล่มเอาซะตุยเย่เลยตายเรียบร้อย อิหร่านประกาศชักธงแดงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะเอาคืนแน่ๆละข่าวตอนนั้นนะ มีแต่ว่ายังไงเอาคืนรุนแรงนะเพราะนายพลนะเป็นเบอร์2ของอิหร่านนะพี่คิดดูง่ายๆเลยเบอร์2เลยนะครับ อิหร่านมีการตอบโต้กันกลับไปกลับมากับทาง สหรัฐโจมตีอิหร่านอิหร่านเอาคืนไปถล่ม สถานทูตอะไรเขาตอนนั้นนะ ราคาทองขึ้นวันเดียวพี่ แต่กราฟทางเทคนิคในเครื่องมือผมนะโอ้โหขายแบบโคตรขายอะใช้คำเนี้ย มันขึ้นมาได้แป๊บเดียวพี่แล้วมัน ในจังหวะที่ข่าวมันบวกต่อทองมากใช่ไหมแต่กราฟผมนี่วิ่งลงงี้เลยนะราคาทองนี่วิ่งลงแบบนี้เลย เคยเจอมาแล้วไงอันนี้เล่าให้ฟังไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่บังเอิญมันมาเจอเหมือนกันเนี่ย ขึ้นมาโซนเนี่ย อิหร่านอิสราเอลจะโจมตี อะไรอะตะวันออกกลางจะมีการรบพุ่งการรุนแรงกว่าเดิมล่วงใส่หน้าซะ100 เหรียญเลยเนี่ย ถ้าวัดในชุดสั้นในชุดนี้เคยวัดไปแล้วแถวเนี้ยมัน 261.8% มันครบด้วยเงื่อนไขทางสมการตัวเลขมันต้องพักประเด็นคือการพักอันนี้ผมเล่าจบแล้วนะ ไม่งั้นเล่าข่าวนี้ยืดยาวพี่ พักตัวลงแล้วเด้งแล้วลงชุดนี้เป็นซิกแซกผมว่าชุดนี้เป็น A พี่รู้ไหมในวันศุกร์ที่ผมส่งข้อความสุดท้ายไปหาพี่ๆในกลุ่ม ดูเลยพี่ว่า 2,320 หลุดไหมดูแค่นั้นอะถ้าหลุดเป็นเรื่องครับถ้าหลุดนี่ไอ้ขึ้นมาเนี่ยจบแล้วพี่จบเลยครับเดี๋ยวเจอเทศกาลลงเลย ไม่หลุด test low สุด 2,324 มีการปรับตัวลงเป็นซิกแซกขึ้นเป็นซิกแซกวัด retest ชุดนี้ส่วนตัวมองว่าไอเนี่ย ถ้าไม่มีสูงกว่านะ ในชุดนี้นะนี่คือแท่งปัจจุบัน ไหนดูเลย7 โมงใช่ไหม7 โมง6 โมงตี 5นี่เปิดตลาดนี่เมื่อคืน นี่เมื่อวาน สารภาพไม่ได้ดูเลยพี่หยุดนี่ไม่ยุ่งเลย พอขึ้นมาดูตรงนี้พี่เห็นไหมจากจุดล่างนะขึ้นเป็นซิกแซกถ้าความสูงชุดนี้ ผมให้ความเห็นส่วนตัวนะครับ แนวต้าน 2,400 ครับตอนนี้อยู่เท่าไหร่ 2,381 เดี๋ยวนี้นะครับนี่ยังไม่8 โมงเลยนะ 2,400 ถ้าเบรกยืนได้นะครับ in case ยืนนะ 2,419 ผมว่าสูงประมาณเนี่ยผมว่าสูงแล้ว ไอ้ high เนี่ยเบรกไม่เบรกไม่รู้เนี่ย 2,430 31 เนี่ย ถ้าวัดนะ 261.8% พอดีเลยตรงเนี้ยเราเคลี้ยงเลยแท่งโคตรใหญ่ แดงกลืนเขียวเป็น bearish engulfing ลงมาเป็นสัญญาณขายแต่พอวัดด้วยสัดส่วนถ้าตราบใดไม่หลุดต่ำกว่า 2,320 ไม่ลงหรอกพี่ ไม่ลงจริงๆถ้าลงนี่แถวนี้ไม่ต้องคุยแล้วไม่เจอแล้วอีกนานนะครับประเด็นคือชุดนี้ในเมื่อวัดความยาวชุดนี้ขึ้น ถ้าเมื่อกี้ผมพูดถึงแนวต้านใช่ไหมคราวนี้แล้วถ้าไม่ถึงแล้วก็แถวเนี้ยมันขึ้นไม่ได้แล้ว ชุดนี้มันจะเป็น flat ทันที flat หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าเป็นสัญญาณขายนะ หมายความว่าแถวเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าจะซื้อแถวเนี้ยไม่แปลกหรอกแถวเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ 2,377 ก็ดีหรือ 2,365 ก็ดีเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญ แต่ถ้าจะซื้อแบบ safe safe เลยนะ ถ้าเกิดหลุดฉันก็เจ็บไม่เยอะแต่ถ้าหากว่ามันร่วงแล้วสะบัดขึ้นจะได้ราคาที่ถูกต้องโซนนี้ครับ 2,349 ชอบไหม ถ้าไม่ชอบแถวนี้ถ้าไม่ซื้อเลยนะผมว่าแถวเนี้ย ถ้าหลุดลงมาเจอนะครับ in case หลุดนะ 2,349 2,337 หรือ 2,324 ถ้าหลุดต่ำกว่า 2,365 ลงมานะตอนนี้ไม่หลุดแล้วพี่ขาดอีก20กว่าเหรียญนะ ถ้าหลุดแถวเนี้ยจะเป็นโซนซื้อที่ถือว่าปลอดภัยมากถ้าหลุดต่ำกว่า 2,320 มอบตัวเลยครับ ข้างบนนี้จบแล้วไม่เจอแล้วทั้งนั้นนะ แต่ถ้าหากว่าหลุดลงมาแค่นี้แล้วหลุดลงมาโซนนี้แล้วไม่ได้หลุดต่ำกว่า 2,320 พี่จะเห็นอาการของราคามันจะเหาะขึ้นไปเลยครับพี่หรือระเบิดตึ้มขึ้นไปเลย จากโซนเนี้ยอยู่ที่ พักลึกไหม ถ้าพักไม่ลึกแถวเนี้ยเนี่ยหล่นไม่ลึกก็จะขึ้นมามันก็จะตันๆหน่อยแต่ถ้าหากว่าเกิดการพักลึกจากโซนเนี้ยจะเกิดมัน เกิดระเบิดของราคาขึ้นมามันจะขึ้นมาโซนนี้เลย จากตรงนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แต่ถ้าหลุด 2,320 ต้องมอบตัวเลยนะอยู่ไม่ได้นะไม่งั้นนะตุยเย่ของจริงนะพี่ จบแล้วมีเท่านี้ลง3ท่อนขึ้น3ท่อนแสดงว่าชุดนี้ต้องลงเป็น5ท่อน เป็นความเห็นส่วนตัวผมว่าไม่น่าลงลึกหรอกผมว่าน่าจะประมาณเนี้ย พอถ้าหล่นมาโซนนี้ไม่ลึกก็ขอให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการระเบิดของราคาขึ้นมาข้างบนนี้ จบแล้วครับและนี่คือ การคาดการณ์แบบ Elliott Wave โดยใช้สัดส่วนในการจับของราคามีเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ จบแล้วพูดเยอะไปแล้วเนี่ย ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VP ทุกๆท่านนะครับ ไม่ได้คุยไม่ได้ทักเลยนะ ผมก็ไม่ค่อยสบายพี่วันหยุด กินนอนสวดมนต์ทำได้แค่นั้นไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะไรพี่ดูเสียงเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เลยนะแต่นี่ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ขอขอบคุณในพี่สมาชิกทุกท่านด้วยอันไหนดีมีประโยชน์ขอให้พี่ๆทุกๆท่านเก็บกลับไป สิ่งที่น้องเล่าให้พี่ฟังคิดซะว่าเป็นเรื่องเล่าก็แล้วกัน อันไหนดีมีประโยชน์เก็บนะครับแต่ถ้าคิดว่าไหนรู้อยู่แล้วก็คิดว่าฟังผ่านไปก็แล้วกันโชคดีเป็นของทุกคน เข้าสู่โหมดทำงานแล้วนะครับขอบคุณครับ